สวัสดีครับ โอ้โหเวทีใกล้ชิดจริงๆด้วย
ไม่กลัวว่าเธอไม่รักเธอดีๆแล้วเราได้เคยเข้าไปชัดได้เสมอ ความมั่นใจและในใจทุกเวลาที่เธอ ที่ไม่มีเธอ
เซ็นไม่ได้มา
ในประโยคที่ตัวฉันพูดลงไปทุกที ให้กับหัวใจดวงนี้รู้หรือไม่
ขอบคุณครับ
โอ้มันพอเธอเธอหันไปมองเธอข้างใน มีอาการทุกครั้ง มันหวั่นไหวควบคุมไม่อยู่ เธอยิ้มมา เธอไปสบาย เปลี่ยนใจไปได้ถึงแค่มือไม้สั่น ปากเก่งไปอย่างนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไปเลยไม่เคยกล้าบอก เห็นเธอมาบอก ใจเสียที่ไหน เธอเก่งจริงๆแล้วฉันบอกแต่ใครจะยอมรับตรงตรงว่าวันนี้ เห็นเธอมา อย่าถือสาฉันนักเลย
ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยครับ
ยังไม่เจอใครน่ารักเท่าเธอและพูดจริง ทำให้ดีจริงเฉยๆก็มันเคย เธอคนดีทำให้ฉันวุ่นวายใจเหลือเกินจะให้บอกยังไง
อ่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
มันหวั่นไหวควบคุมไม่อยู่ แค่เธอยิ้มมา เธอไปสบาย เปลี่ยนใจเป็นได้ถึงแค่มือไม้สั่น ปากเก่งไปอย่างนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไปเลยไม่เคยกล้าบอก เห็นเธอมาบอก ใจเสียที่ไหน เธอเก่งจริงๆแล้วฉันบอกแต่ใครจะยอมรับตรงตรงว่าวันนี้ เห็นเธอมา อย่าถือสาฉันนักเลย
โอ้ ขอยืมป้ายได้ไหมครับ ทรงนี้กับทรงนี้อันไหนหล่อกว่าครับ เอ๊ะ
มันหวั่นไหวควบคุมไม่อยู่ แค่เธอยิ้มมา
แค่เขียนมาก็ดีใจแล้วครับ
ใจต้องให้มันซึ้งและมือไม้สั่น
อ่ะ
ปากแกก็ยังนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยให้ใครใครบอก
ขอบคุณครับ
เห็นเธอก็โส ใจสักทำไม
อ้วนแล้ว
คงเก่งจริงๆแล้วฉันบอกแต่ใครจะยอมรับคงคงไม่ เห็นใจเธอ แต่เธอฉันนักหนา นะ
ขอบคุณครับ โอ้ พูดชื่อสิ่งนี้ออกสื่อไม่ได้ใช่ไหม <laughs> อ่ะฝากเก็บอุนจิด้วยครับขอบคุณครับเออ โอ้ยช้อปปิ้งใหญ่เลยในนี้มีโอเลไหม <laughs> ต้องช่วยเขาขายของนิดนึงนะครับ ก็ วันนี้ดดีใจมากเลยครับก็มีแฟนคลับของลิศนะอ่ายังอยู่ยังอยู่ตรงนี้โอเคแฟนคลับของของผมเองนะครับ แฟนคลับน้องเกดนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้นี่ หมูปิ้งเหรอ อุ้ย ครับก็ โอ้โหชุดใหญ่ ขอบคุณครับ ผมเคยเปลี่ยนใจจะไปร้องลูกทุ่งหลายครั้งแล้วผมบอกเลยครับ ก็ เดี๋ยวฝากอีกเพลงหนึ่งนะครับก็ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ มีแฟนคลับคนหนึ่งครับ request มาใน Twitter เพลงนี้นะครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงความจริงแล้วเป็นเพลงแรกเลยที่ผมได้ร้องตอนที่ออกออกจากบ้านมา อ่าไม่รู้สิว่าเพลงอะไรทุกวันครับ ก็ใครที่ร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับอุตส่าห์เลือกเพลงที่แบบแมสที่สุดแล้วนะครับเพลงนี้ เราเองก็คิดถึงผมทรงนี้เหมือนกันนะ
บอกให้ยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าเธอเป็นเพียงคนที่หลอกเอาใจแต่แลกหัวใจ ของฉันไป ไม่ทำร้ายกัน ส่วนที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรักก็จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ ก็เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ ก็แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น ใจของเธอ ก็รักใครบางคนก็ยังรู้ว่ายังไม่มีคนที่รู้ใจกันตัวฉันยังไม่รู้เลย จะขอให้ไม่มีสัก วันที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรักก็จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงเอยจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม เมื่อหัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น ยังรักกันอยู่ไหมครับ ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ เพราะที่ผ่านมา น้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรักก็จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงเอยจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ ก็แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน
ผมรักแฟนคลับทุกคนนะครับ ขอบคุณมาก
จะรักเธอไปทุกวัน
ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆให้กับคุณเกตเดอะสตาร์ด้วยค่ะ